ทดสอบ test กำลังวัตต์ว่ามันจะถึงจริงไหม โหลดข้างละ 2 โอห์มก็คือ 4 ใบใส่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ Power Amp นะครับของ myNPE ตัวนี้จะเป็นรุ่น TD 9002 นะครับ ก็เป็น Power Amp ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ สดๆร้อนๆความพิเศษของ Power Amp รุ่นนี้ก็คือตัวนี้สามารถรองรับเล่นที่ 2 โอห์มได้ต่อ Channel และที่สำคัญกำลังวัตต์นี่สูงมากนะครับ ในแต่ละค่าโอห์มต่างๆนี่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็น 8 โอห์ม 4 โอห์ม แล้วก็ 2 โอห์ม และที่สำคัญสามารถบิด mono ได้ด้วยที่ 8 โอห์ม แล้วก็ 4 โอห์มเรามาดูกันว่าสเปคของ Power Amp รุ่นนี้นะที่ผมจะนำมาทดสอบ test กำลังวัตต์ดูว่ามันจะถึงจริงไหม อย่างที่สเปคของ Power Amp ที่คู่มือเขาให้มาว่ามันจะตรงกันไหม ก็ไปชมกันครับ มาดูหน้าตานิดนึงนะครับ ที่ผมชอบมากเลยก็คือนี่ครับ ตัวปรับ volume ตรงนี้ซึ่งตัวนี้เป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมที่เขาน่าจะกลึงทำเป็นลายนะครับ ลายตรงนี้ก็คือมีประโยชน์มากนะครับ ไม่ให้ลื่นนะครับ ก็คือการยึดเกาะนี่เมื่อเราจับ volume อย่างเงี้ยแน่นตอนนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องตรงนี้ก็เป็นหน้าจอแสดงสถานะต่างๆ คราวนี้ก็เปิด power amp ผมก็จะทำการเพิ่ม volume ไว้สุดเลย เดี๋ยวผมปรับมัลติมิเตอร์แป๊บนึงครับ ตั้งเป็น AC เราก็มาวัดนะครับ มาดูที่รูปคลื่นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ดูไฟหน้าเครื่อง แล้วก็ดูโวลต์ ตรงนี้มันจะ peak อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะครับ อยู่ที่ประมาณ115ตรงนี้ก็คลิปพอดีที่ 115 โวลต์ เรามาคำนวณลองดูก็ 115 คูณ 115 หารด้วย 8 โอห์ม 1,653 วัตต์ ก็ถือว่าตรงสเปคนะครับ ตรงสเปคอาจจะมีคาดเคลื่อนก็คือมากกว่าสเปคที่เขาให้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านนะครับ ก็คือเรา test ที่กำลังวัตต์ที่ 8 โอห์มก็ถือว่าผ่านคราวนี้เรามาดูที่ 4 โอห์มกัน จะดูว่าเครื่องเราจะตัดไหมนะครับ 4 โอห์ม เพราะว่ากำลังวัตต์เนี่ยสูงมากนะครับ 4 โอห์ม 2,400 วัตต์ ต้องรีบเพิ่มเสียงแล้วก็รีบลงนะครับ ก็ดูโวลต์แบบรวดเร็วเลยนะครับ นะครับ เพราะว่า dummy load มันจะร้อนมากครับ โอ้โห อยู่ประมาณ 100 โวลต์ ตัวนี้วัดได้ 100 โวลต์ ตัวนี้ก็คือจากที่เราวัดนะครับได้100 โวลต์ AC ก็คือคำนวณออกมาแล้วอยู่ที่ 2,500 วัตต์ ก็คือสเปคนะอยู่ที่ 2,400 วัตต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านนะครับกำลังวัตต์นี่ตรงนะครับ ตรงตามสเปคเลย ก็มีค่าคลาดเคลื่อนขึ้นไปอีก 100 วัตต์ ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับสำหรับ power amp ตัวนี้ที่ทำได้ คราวนี้ยังไม่พอ ผมจะพาพี่ๆทุกท่านไปดูข้างในกัน ว่า มันมีอะไรบ้างทำไม วัตต์มันถึงสูงขนาดนี้ ก็พาให้ดูกันเลยไปชมครับ เสร็จเรียบร้อยก็ไปดูข้างในพร้อมๆกันแอนนะครับข้างใน นี่นะครับก็คือ ข้าง ในของเจ้า myNPE TD 9002 ก็ ข้างในก็ประมาณนี้ ก็สำหรับวงจรของคลาส TD ก็ไม่เยอะนะครับ ก็จะไม่เยอะ ก็จะมีชุดจ่ายไฟ ชุดจ่ายไฟตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงเทอรอยด์1ลูก ก็จะมีตัวกันความถี่รบกวนตรงหม้อแปลงตรงนี้ด้วย แล้วก็ชุด rectify อยู่ตรงนี้ ก็จะมี C filter ไฟอยู่ 12 ตัว ตัวนี้มันเขียนบอกว่า 100 โวลต์ 10,000 ไมโคร มีไดโอด bridge rectify อีก 2 ตัว ก็มีฟิว AC ตรงนี้ ภาค output อยู่ตรงนี้นะครับ ภาค output ก็คือมันจะเป็น2แผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่าง อีกแผ่นหนึ่งก็จะอยู่ด้านบนตัวนี้มันจะใช้เป็นทรานซิสเตอร์ ภาษาบ้านๆช่างเขาก็เรียกจานบินเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้ภาค input อยู่ตรงนี้ ก็จะมี dip switch ข้างล่างให้ด้วยนะครับ ในการปรับค่าต่างๆนะครับ ก็จะมี heat sink ระบายความร้อน มีฟิว DC ตรงนี้ 2 ฟิวไฟบวกไฟลบ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อน ก็คือ power amp ตัวนี้ก็จะดูดอากาศจากข้างหน้า แล้วก็ถ่ายอุณหภูมิไปด้านหลัง ภาพรวมภายในของคลัตช์ TD ก็จะประมาณนี้ การวางออกแบบวงจรก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับกำลังวัตต์สูงๆที่มันได้ก็คือขึ้นอยู่กับแหล่งจ่ายนี่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าภาคจ่ายไฟเนี่ยให้กำลังจ่ายกระแสที่สูงไปเลี้ยงภาค output ภาค output ก็จะออกแบบวงจรให้มันสมดุลกันกับไฟที่จะมาเลี้ยงวงจร ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Power Amp อีก1แบรนด์นะครับของ myNPE เป็นตัว TD 9002 พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหา Power Amp แรงๆไปใช้งานก็แนะนำตัวนี้ได้เลย ไปขับ 18 นิ้ว ข้างละ 3 ถึง 4 ได้ แต่ถ้าเล่นกันแบบว่า กำลังดีน่ะข้างละ 2 หรือ 3 ใบ หรือใครอยากโหลดข้างละ 2 โอห์มก็คือ 4 ใบ ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่ได้เลยก็คือผม test แล้วไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดก็คือเปิดดู limit หน้าเครื่องไม่ให้คลิปมากเกินไป ก็ราคาจัดจำหน่ายของร้านเราก็อยู่ที่ 18,900 บาท สำหรับคลัตช์ TD แรงๆ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ